สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้เป็นวันจันทร์เนาะวันจันทร์อุ้ยหัวหอกหลายแฮงพี่น้องเอ้ย <laughs> แบบแตกต่างแฮง แตกต่างแฮงเยอะสุพรรณปีนี้เนาะสี่สิบหกปีเลยพี่น้องนี่บรรยากาศมื้อนี้ก็ฝนตก ฝนตกอีกแล้วมื้อนี้ก็บ่ได้อยู่เฮือนอีกแล้วล่ะพี่น้องข้อยก็สิอันไปอันซื้อของอยู่ของกินน่ะนะกับไอ้พ่อน้องเจสสิก้ามื้อนี้สิไปลินคอนเพราะว่าแมทธิวเกิบขาดพี่น้อง เอาคือเสียงรถว่าเป็นรถนั่นแท้ไอ้เกิบขาดจะไปซื้อเกิบให้แมทธิวทิวตี้แล้วแล้วลูกสายแล้ว เอาคอเสื้อลงหน่อย
Where's my P E bag?
เอา พี อี bag อยู่ไหนแล้วลูก
I don't know.
มาเลยแล้วสวยแล้วเนี่ยฝนตกนะเนี่ยทำไมไม่เอาเสื้อแขนยาว
I don't know.
ผมยาวมากเลย เดี๋ยวในนี้ก็จะเอ่อ Messenger มาหาแม่นะเนี่ยว่าทำไมแมทธิวผมยาว <laughs> ไม่ยากก็อันถึงสิอยู่ไอรอนแมนกะเบิ่งวิดีโอซุมื้อพี่น้องแล้วบอกเบิ่งวิดีโอซุมื้อว่าพวกข่อยเฮ็ดอีหยังกันจังซี่นะโอ้ฝนตกให้แม่ไปส่งไหมลูก
Hmm?
ให้แม่ไปส่งไหมเนี่ยฝนตกกันเนี่ย
It's not raining.
เอาไปไปเลยลูกข้ามข้ามข้ามหันมาทางผีพี่น้องเอาบัตรพาสมาหรือยังเพราะว่าอันวันศุกร์แมทธิวแมทธิวไปใส่วะวันศุกร์ <laughs> จำบ่ได้พี่น้องเพราะก็เป็นอัลไซเมอร์แล้วล่ะโอ้ยตายอันลองโควิดนี่บ่ดีอีหลีพี่น้องรู้สึกว่ามันร่างกายเสื่อมแฮงอะนะร่างกายเสื่อมแฮงบ่จักลืมหลงลืมอันร่างกายอ่อนเพลียคือข้อยเว้าหลายๆฟังหลายๆให้ฟังนั่นล่ะพี่น้องโอ้ยเสียง <laughs> เสียงข้อยทำไมเป็นแบบนี้โอ้ยพี่น้องอันตั้งแต่อันเสาร์อาทิตย์ก็บ่ได้เฮ็ดวิดีโอเลยก็จะแม่นเมื่อยคักเมื่อยแหน่เมื่อยอีหลีอีเหลือก็ไปอันอันค่าบุญเซลเมื่อวานนี่ไปหาไปเจอพี่ทองก็เว้าพี่สู่พี่ทองฟังว่าโอ้ยพี่ทองข่อยเมื่อยแฮงแปลว่าอันตื่นแต่ตีสามครึ่งเนาะวันวันไอ้คืนคืนวันเสาร์อะนะไอ้คืนวันศุกร์เนาะเพราะว่าสิไปวันเสาร์ก็ตื่นตื่นตีสามครึ่งไปฮอดยอร์กก็หกโมงพอดีพี่น้องเพราะว่าเมืองยอร์กนี่ต้องขี่ไวๆเด้พี่น้อง <laughs> คันขี่บ่ไวก็สวยเติบอะนะเพราะว่าเราไปบัดนี้ค่าเช่าน่ะบ่พี่น้องค่าเช่าน่ะยี่สิบห้าปอนด์ก็คูณเอาเด้อสี่สิบสี่ค่าเช่ายี่สิบห้าปอนด์ทามสิกลับมาแล้วกลับมาก็ไปฮอดไอ้ลินคอล์นประมาณบ่ายโมงครึ่งเพราะว่าขี่แบบเร็วนะ <laughs> เก็บเร็วแล้วก็บ่ายโมงครึ่งแล้วก็ไปย่างแท็กซี่อีกเด้พี่น้องพวกข่อยก็จะเป็นโพดอะนะแบบว่าเฮ็ดงานหนักอะนะ <laughs> เฮ็ดเฮ็ดงานหนักอะนะเฮ็ดไอ้บัดนี้ก็ไปย่างแท็กซี่ประมาณ ชั่วโมงหนึ่งนี่ล่ะพี่น้องไปฮอดท็อกซี่บ่ายโมงครึ่งมันก็เขาก็ยังบ่เก็บปานใดเนาะก็ย่างประมาณบ่ายสองโมงครึ่งเขาก็เก็บเริ่มเก็บเบิดอะนะต้องย่างไวๆนะย่างแบบว่าย่างได้ครึ่งเดียวเขาก็เก็บเบิดจั่งซี้เนาะเพราะว่ามันอ่าท็อกซี่มันเปิดเที่ยงมันเปิดเที่ยงบัดนี้คันสมมุติว่าเราไปซื้อของอยู่ยอร์กซื่อๆแล้วก็ไปซื้อซื่อๆแล้วก็กลับมาทันท็อกซี่อยู่แต่พวกข้อยอยากไปขายนำอะนะเพราะว่ามันไกลพี่น้องมันไกลแบบว่ามันบ่ค่าคุ้มค่าน้ำมันจั่งซี้เนาะเทิงค่าน้ำมันเทิงค่าเมื่อยเทิงโน่นนี่นั่นจั่งซี้เนาะบัดนี้กลับมาก็เมื่อยพี่น้องบัดนี้อั่นมาฮอดไอ้มาฮอดไอ้ท็อกไปท็อกซี่แล้วก็ไปล่วงไปไอ้ charity shop พร้อมร้านประจำอะนะแล้วไปเบิ่งของพวกซีดี ดี วี ดี อิหยังจั่งซี้นะบัดห่ามันมีบัดนี้ก็ไปเบิ่งอันนั้นแล้วก็กลับมาฮอดบ้านก็เกือบประมาณจักโมงเกือบบ่ายสามอะนะพี่น้องเกือบบ่ายสามมาฮอดเรือนเกือบบ่ายสามก็เมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อยเซาเมื่อยอยู่คราวหนึ่งก็คันว่าเซาเมื่อยก็บ่แม่นดอกพี่น้อง ถึงเวลาเฮ็ดกับข้าวสี่โมงแลงสี่โมงแลงเฮ็ดกับข้าวแล้วก็ซามสิกินแล้วเฮ็ดกับข้าวให้ลูกให้ผัวให้เจ้าของแล้วกินแล้วล้างถ้วยล้างบ่วงจบพอดีมื้อหนึ่งบัดนี้ก็มาเตรียมของเพื่อสิไปอั่นเพื่อสิเตรียมของไปวันวันวันอาทิตย์นะพี่น้องก็เตรียมเฮ็ดกับผงกับข้าวเตรียมห่อข้าวว่าซั่นซะก็เตรียมห่อข้าววันอาทิตย์ก็ไปแล้ววันวันอาทิตย์ก็ถือว่าโชคดีพี่น้องวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่ข้อยมีข้อยสิมีของมารีวิวให้เบิ่งพี่น้องข้อยถือว่าโชคดีแรงข้อยสังเกตเบิ่งเนาะสองเทื่อล่ะที่เป็นคันข้อยไปซื้อของวันเสาร์หรือว่าวันอาทิตย์ที่ตรงกับวันพระนี่ถ้าสมมุติว่าข้อยอ่าข้อยสิอธิษฐานนะคล้ายๆว่าไอ้เวลาข้อยไปฮอดตลาดนี่เนาะข้อยก็จะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เทวดาให้ผีให้หยังที่เขาอยู่หม้องหั้นน่ะนะพี่น้องค่ะอธิเอาอุทิศแล้วข้อยก็ว่าคันมันมีของก็ขอให้ได้ของเด้ออิหยังจั่งซี้เนาะอันคันเป็นวันคันเป็นวันพระนั่นข้อยได้ของหลายพี่น้องของดีๆของหลายๆของมีราคาแพงพร้อมหั้นนะอาทิตย์ก่อนพู้นเนาะที่ข้อยเว้าสู่ฟังที่ข้อยได้พวกเข็มกลัดได้ได้หลวงปู่หลวงหยังน่ะมื้อนั้นก็เป็นวันเสาร์วันพระเสาร์นะพี่น้องเป็นวันเสาร์วันพระข้อยสังเกตเบิ่งเนาะบัดนี้มื้อวานนี่มื้อวานนี่วันอาทิตย์ก็เป็นวันพระคือกันพี่น้องโอ้ยข้อยบ่อยากเชื่อพี่น้องเป็นเทื่อแรกที่ข้อยแบบว่าคือข้อยเว้าสู่ฟังล่ะแมทธิวไปล่ะคือข้อยเว้าสู่ฟังหั้นล่ะพี่น้องแบบว่าอั่นข้อยไปฮอดข้อยก็สิอธิษฐานว่าข้อยก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ให้เทวดาให้ภูตผีให้วิญญาณจั่งซี้นะพออธิษฐานแล้วข้อยก็เลยอธิษฐานต่อว่าคันสมมุติว่าข้าผู้ข้าเคยเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลมาจั่งซี้นะก็ก็ขอให้ช่วยนะพี่น้องขอให้ช่วยให้หาของหาหยังได้นี่เด้อประมาณนี้เนาะข้อยก็อธิษฐานได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยข้อยก็ไป ข้อยก็ไปไปร้านใดก็เจอไปร้านใดก็เจอพี่น้อง เจอแต่ของดีๆเมื่อวานนี่ข้อยได้นาฬิกาโอเมก้ามาเรือนหนึ่งพี่น้อง แล้วก็ได้ของที่มันมีมูลค่าแต่ว่าข้อยบ่เอามาให้เบิ่งดอกพี่น้องเดี๋ยวมันมันบ่ดีนะพี่น้อง มันบ่ดีในที่นี้หมายถึงว่ามันสิเป็นการ อ่าอวดอ้างอิหยังประมาณนี้นะพี่น้องแต่ว่าบอกได้เลยว่าเมื่อวานนี้ข้อยได้ของดีแรงนะพี่น้องได้ของดี <laughs> ข้อยได้ของดีแรงไอ้ ดีใจแรงเนาะเมื่อวานนี้ไปไปซื้อของที่มีมูลค่าอยู่อยู่ สาม สี่ล้าน สี่ล้าน หนึ่ง สอง สี่ล้านพี่น้อง มีแต่ร้านแบบหนักๆเลยนะแบบ แบบหนักๆเลยนะพี่น้องไอ้มูลค่าส่ำกันกับกำไลทอง อินเดียนั่นล่ะพี่น้องแบบโอ๊ยดีใจแรงแบบโดนแล้วนะพี่น้องที่บ่ได้แบบนี้เนาะ แล้วก็ได้ได้นาฬิกาอันโอเมก้ามาเรือนหนึ่งเป็น เป็นโอเมก้าแต่ว่ามันเป็นเก่านะพี่น้องเดี๋ยวจั่งไปเบิ่งไอ้คลิปรีวิวของอะนะพี่น้อง <laughs> จั่งไปเบิ่งคลิปรีวิวของก็สิมารีวิวให้เบิ่งแต่ว่าของที่ซื้ออยู่เมืองยอร์กก็เอาลงขายเบิดเนาะเอ่อก็เหลือแต่ซื้ออยู่ แฮมเวลล่ะพี่น้องกับท็อกซี่วัน วันเสาร์อยู่ท็อกซี่น้อยหนึ่งแล้วก็มาแฮมเวลวันนี้ฝนก็ตกพร้อมเด้พี่น้องเมื่อวานนี่ ไปอั่นไปฮอดพู้นหกโมงไปกับเจสสิก้าเนาะกลับมาก็ประมาณ แปดโมงเกือบเก้าโมงพอดีมาฮอดเรือนเก้าโมง แบบย่างบ่บ่แป๊บแป๊บเดียวหนึ่งอะนะพี่น้องย่างคราวเดียวเขาฮุกเอาของลง ไอ้บาง รถบางคันก็ฮุกกะตะมาพี่น้องมันก็ฝนตกแล้วจั่งซี้เนาะแต่ว่าก็ถือว่าโชคดีแรงนะเมื่อวานโชคดีอีหลีอีหลีอะนะพี่น้องแต่โอ้อันช่วยชีวิตไปได้น้อยหนึ่งว่าซั่นซะเนาะเพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจมันก็ตามที่บอก ของไอ้ของกินของอยากก็แพงแล้วก็ไอ้ของใช้นักลงนักเรียนอีกไอ้สารพัดเนาะสารพัดพาพวกข้อยก็กำลังสิ ไอ้ดิ้นรนพี่น้องใช้คำว่าดิ้นรนเนาะ ดิ้นรนสิจ่ายค่า บ้านให้มันเบิดนะพี่น้องภายในปีนี้สิเนาะเหลือประมาณหมื่นหนึ่งนี่ล่ะหมื่นปอนด์ก็สิประมาณสี่ สี่แสนห้าแสนนี่ล่ะ ประมาณเหลือสี่แสนห้าแสนนี่ล่ะอันอันบ้านก็สิเบิดนะคันบ้านเบิดนี่ก็ เตรียมเก็บเงินแล้วก็สิไปหาซื้อหลังใหม่หรือจั่งใดก็สิท่าเบิ่งนะว่าสิเอาจั่งใดต่อไปเนาะ แปดโมงแล้วพี่น้องเดี๋ยวสิท่า <coughs> ไปส่งเจสสิก้า <coughs> เอาเด้ไหนๆก็ขี้โม้แล้วมาขี้โม้ต่อพี่น้อง บัดนี้มื้อถ้าผู้ใดจำได้ศุกร์สิบสามเนาะวันที่สิบสามเป็นวันศุกร์ศุกร์สิบสามเนาะคันเป็นถ้าผู้ใดเคยได้เบิ่งหนังสยองของขวัญของ ต่างประเทศก็สิ เป็นแบบว่าวันวันผีหยังหือ ไอ้ศุกร์สิบสามอะนะพี่น้องวันวันศุกร์มันจะน่ะข้อยก็เจอดีคือกัน ข้อยก็เจอดีคือกันมื้อนั้นเนาะ มื้อนั้นก็เป็นวันวันอิหยังเนาะวันศุกร์เด้เนาะคืนวันศุกร์พี่น้อง ข้อยอะบ่ได้นอนเบิดคืน บ่ได้นอนเบิดคืนอีหลีพี่น้องอันข้อยบ่รู้ว่าอั่น ไอ้ มันเป็นแบบใดสิเว้าสู่ฟังพี่น้อง คือว่าช่วงประมาณเที่ยงคืนเนาะ ข้อยก็นอนบ่หลับ เอ้ย ข้อยนอน นอนคล้ายๆว่านอนหลับไปแล้วก็เมื่อ เมื่อ รู้เมื่อตอนเที่ยงคืนพี่น้อง พอรู้เมื่อตอนเที่ยงคืนปุ๊บ ไฟอยู่หน้าบ้านที่มันเปิดปิดเองน่ะ มันก็เปิด ตื่นขึ้นมามันเปิดเลยนะพี่น้อง มันเปิดแล้ว มันเปิดไว้อยู่แล้วนะ แต่ว่ามันสิเปิดอยู่ประมาณสามนาที บัดนี้เขา อัน ข้อยก็นอนนอนไป ข้อยก็เมื่อ รู้เมื่อตอนตี ไอ้ ประมาณนั่นล่ะ มันก็เปิดอยู่ ข้อยก็ ข้อยก็ไอ้รู้เมื่อขึ้นมาข้อยก็มืนตา ไฟมันก็เปิดอยู่เนาะ ข้อยก็เอ้า ไฟมันเปิดอิหยังอีก ข้อยว่าจั่งซี้เนาะ ข้อยก็ <coughs> มันก็เปิดเนาะ ข้อยก็สักพักมันก็ปิดลง บัดนี้ข้อยก็นอนต่อไปอีกพี่น้อง นอนต่อไปอีก บัดนี้ข้อยก็มีความรู้สึกว่าผีอำอีกล่ะพี่น้อง ผีหยังมาอำข้อยดู๋แท้ แต่ว่าในความรู้สึกข้อย ข้อยมีความรู้สึกว่าข้อยเมื่อยแรง ข้อยเมื่อยแรงข้อยบ่มีกำลังสู้ผี <laughs> ซุเทื่อข้อยสิแบบว่า อั่น สิสู้ผีได้นะ สู้ผีแบบ อื้อ มึงมาโลดจั่งซี้เนาะ แต่ว่ามีความข้อย ข้อยมีความรู้สึกว่าข้อยเมื่อยเดะ แต่ว่าข้อยก็มีสติอยู่ล่ะ ข้อยก็เลยสวดไอ้ ไอ้สรรเสริญพระพุทธเจ้า คือพระพุทธเจ้านี่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน แต่ว่าบางคนเพิ่นก็เอิ้นว่า อั่น ไอ้พุทธคุณน่ะ แต่ว่าข้อยเอิ้นสรรเสริญพระพุทธเจ้า เพราะว่าพระ อ่า พระพุทธเจ้าเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมอิหยังจั่งซี้นะ ข้อย ข้อย ข้อยก็เลยเอิ้นเฉพาะตัวข้อยนี่ล่ะว่าเป็นบทสรรเสริญพระพุทธเจ้า <coughs> บัดนี้ อั่น ข้อยก็สวดไปประมาณบ่ทันจบบทดอก ก็วืบไป คล้ายๆเขาก็บ่ได้มีกำลังหลายนะ คือ คือจั่งมาหยอกคือจั่งใดก็บ่รู้เนาะ บัดนี้ข้อยก็นอนหลับไป แต่ว่าข้อยหั้นเมื่อ เหือแตกเหือแตนเบิดพี่น้อง ข้อยรู้เมื่อขึ้นมาเหือแตกเหือแตนเบิด เปียกเบิด นำหมู่นี้เปียก คอเปียก เสื้อเปียกเบิดนะ แบบมันร้อนแรงเวลาสู้กับ กับผีนี่พี่น้อง แบบจิตเรานี่ต้องแข็ง ต้องสู้กับมันน่ะนะ บัดนี้พอข้อยก็นอน ก็นอนหลับไปอีก ข้อยก็นอนหลับไปอีก อ่า รอบหนึ่งเนาะ ข้อยรู้เมื่ออีกเทื่อหนึ่งตีหนึ่งสามสิบห้านาที ไฟก็เปิดอีกเดะพี่น้อง ไฟหม้องไอ้นั่นล่ะ หม้อง satellite นั่น มันก็เปิดอีกเทื่อหนึ่ง ข้อยก็เลย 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 เอ้า มันคือเปิดอีก บัดนี้ข้อยก็นอนต่อไป จนว่าตี ตีสามครึ่งข้อยก็เลยตื่นพี่น้อง สรุปแล้วข้อยก็นอนนอนหลับหลับตื่นตื่นเนาะ คืนวันศุกร์ข้อยก็เลยเมื่อยเมื่อยเป็นทำ เมื่อยแรงหั้นนะ แล้วก็เป็นเรื่องมาเว้าสู่ฟังหั้นนะว่า อั่น อยู่นี่ก็ผีหลายเป็นตาหน่าย <laughs> ข้อย ข้อยก็สิบ่ทนสู้ทนรบไอ้กับผีแล้วล่ะพี่น้อง ก็สิขายบ้านหนีผีอยู่ดอกคือ <coughs> คักแน่นะ แบบมา มาอยู่เรื่อยนะพี่น้อง มาให้เรา มาอยู่เรื่อยมาให้เฮาอั่นหนหวยซื่อๆเขาว่าโอ้ยคืออั่นหนหวยผีคักแท้น้อแต่ว่าข้อยก็บ่ลืมอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เขาดอกเพราะว่า อ่าจั่งใดเขาอาจจะมาขอส่วนบุญเนาะข้อยก็เลยอุทิศไปจักคำไอ้เทื่อสองเทื่อข้อยก็เลยนอนต่อนะ ข้อยก็โอ้ยคือเมื่อยแท้น้อ <laughs> อันนั้นเนาะพี่น้องข้อยก็เลยเป็นแบบว่าเมื่อยแรงมัน มาพร้อมไปขายของวันวันเสาร์ข้อยก็เลยเมื่อยแรงเป็นพิเศษข้อยก็เลยบ่ได้เฮ็ดวิดีโอนะ เอาล่ะเนาะมื้อนี้ก็อ่า คลิปนี้ก็เดี๋ยวสิไปส่งเจสสิก้าต่อพี่น้องเว้าหลายแรงคลิปนี้ มื้อนี้ตามที่อาทิตย์ที่แล้วเนาะวันศุกร์เดี๋ยวสิลงวิดีโอวันศุกร์อยู่ดอกพี่น้องแต่ว่าวันศุกร์ข้อยบอกว่าเจสสิก้าเรียนเป็นมื้อสุดท้ายแล้วก็สิหยุดอ่าอ่านหนังสือสอบเนาะ มื้อนี้เจสสิก้าก็ไปโรงเรียนอยู่เพื่อจะไปเรียนเปียโนพี่น้อง เจสสิก้าจะไปเรียนเปียโนมื้อนี้ล่ะก็มื้ออื่นสอบเนาะ เขาก็มื้ออื่นเขาก็จะสอบกันน่ะนะแต่ว่ามื้อนี้บ่ไปก็ได้แต่ว่าเจสสิก้าไม่เรียนเปียโนก็เลยต้องไปโรงเรียนนะแต่ว่าก็จะกลับมาเร็วกว่าปกติจังซี่นะพี่น้อง เดี๋ยวแล้วลูกสายแล้วลูก นะแม่เอาเอ่อ paper อยู่ใน piano book กันลูก Piano book piano book
What about my other book?
มีอันเดียวเห็นอันเดียว
Oh,
อีกอันหนึงอยู่ไหนล่ะ
I don't know.
อยู่ข้างบนหรือเปล่า
Oh, doesn't matter. I'm late now.
เอาหมดหรือยัง piano book ล่ะ
Yeah, in my bag.
อะไร โอ้ มาสู่ ไม่ลืมอะไรนะ
No,
ปัดพาดเอาหรือยัง
it's in my trolley bag.
แม่ไปวิ่งนะ ยิ่งแก่แล้วนะเนี่ย จะจะไปลินคอนจะเอาอะไรไหม
Huh?
เบอร์โบไหมเอาเบอร์โบไหม จะไปลินคอนนะเนี่ยวันนี้
Oh, okay.
บาโบอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ
Snacks.
แม่มันอยู่ตรงไหนคะ
What?
ไอ้ snack ค่ะนะมันอยู่ตรงไหน ไปได้แล้วไปเดี๋ยวไม่ทันได้วิ่งอีกได้นี่
Past the train station, train
อ๋อเหรอ ไม่ลืมอะไรแน่นะ What time you come back?
Uh,
Three o'clock.
yeah, I don't know.
โอเค ไปไป ไปลูก เสร็จภารกิจไปหนึ่งวัน <laughs> เสร็จเป็นภารกิจไปหนึ่งวันพี่น้องมื้อนี้ก็มา มารายงานตัวซะพี่น้องมื้อนี้นะมารายงานตัวให้ท่านผู้ชม อ่าฟังเนาะบางคนก็สิท่าอยู่นะพี่น้องบางคนจะท่าอยู่แต่ว่าก็มีเรื่องดีๆสิมาเว้าให้ฟังหลายอย่างอยู่ดอกพี่น้องแต่ว่ายังบ่ได้มีเวลา ยังบ่ได้มีเวลาแบบคักๆนะมาทบทวนแล้วก็มาเว้าโน่นนี่นั่นให้ฟังเนาะคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเจอกันคลิปหน้ามีหยังดีๆสวยๆงามๆเดี๋ยวจะมาบอกให้ฟังนะคะเนาะสวัสดีค่ะ